วันนี้นะครับผมรับพัสดุมา2กล่องนะครับได้มากล่องละ1องค์นะครับ กล่องแรกนะครับก็จะเป็นพิมพ์แจกแม่ครัวของพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ กล่องที่2เนี่ยเป็นพระสมเด็จวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับที่สร้างพ.ศ. 2506นะครับ พิมพ์พระประธานใหญ่ปกโพนะครับโอเคนะครับเรามาดูกล่องแรกก่อนนะครับ กล่องแรกก็คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับที่สร้างพ.ศ. 2528นะครับ พระองค์นี้คือพิมพ์แจกแม่ครัวหน้านิยมนะครับ ซึ่งพระได้มาเนี่ยถือว่าสภาพสวยเดิมๆนะและก็พิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับ โอเคนะครับเรามาดูพระกันนะครับ พระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกพิมพ์แจกแม่ครัวหน้านิยมองค์นี้ถือว่าได้ผิวมาในสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยมีความคมชัดนะครับ โดยเฉพาะหน้าพระเนี่ยเพื่อนๆต้องจดจำให้แม่นนะครับ พระองค์นี้ถือว่าหน้าพระเนี่ยถือว่าสวยมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะขอบข้างนี่จะมีลักษณะการแต่งด้วยไม้เสนียดนะแต่งเรามาเป็นแถบเลยนะครับเป็นพระที่ดูง่ายนะครับ โดยเฉพาะริ้วจีวรด้านหลังเนี่ยถือว่ามีความคมชัดนะครับ จะสังเกตที่ผิวพระจะเห็นออกไซด์ทองเหลืองขึ้นปกคลุมได้เป็นธรรมชาติจริงนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายนะครับสำหรับพิมพ์แจกแม่ครัว หน้านิยมองค์นี้นะครับ โอเคนะครับองค์แรกเนี่ยถือว่าดูง่ายมากๆเลยสำหรับพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับที่สร้างพ.ศ. 2528นะครับพิมพ์แจกแม่ครัวหน้านิยมนะครับ มาดูองค์ที่2กันนะครับ กล่องที่2นะครับมาดูกล่องที่2กัน กล่องที่2เนี่ยก็คือพระสมเด็จวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับที่สร้างพ.ศ. 2506นะครับ พระองค์นี้คือพิมพ์พระประธานใหญ่ปกโพนะครับ เป็นพระองค์นะครับที่ได้ผิวมาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆและพิจารณาง่ายจริง โอเคนะครับเรามาดูพระกันนะครับ พระสมเด็จวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับพิมพ์พระประธานปกโพใหญ่องค์นี้ถือว่าได้ผิวมาเนี่ยสภาพสวยเดิมๆนะครับ พิมพ์พระเนี่ยถือว่ากดติดคมชัดมากๆเลยโดยเฉพาะใบโพธิ์นะครับคมจริงๆนะครับ ซอกแขนก็ยังมีความคมลึกนะครับ จะสังเกตที่ผิวพระจะสังเกตเห็นน้ำกระแจะเห็นไหม ถือว่าพิจารณาง่ายมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะฐานพระเนี่ยถือว่าเป็นแท่งๆเลยนะครับ ลักษณะมีชำรุดอยู่ที่มุมนี้นิดเดียวครับเป็นจรุเดิมในตอนที่กดพิมพ์นะครับโอเคนะครับ โดยเฉพาะขอบข้างเนี่ย จะมีลักษณะการตัดเห็นไหมถือว่าตัดมาแบบแน่นๆเลย จะสังเกตเห็นผงชิ้นส่วนบางขุนพรหมกลุ่มใหม่เป็นเม็ดๆเลยนะครับโดยเฉพาะขอบข้างเนี่ยถือว่าดูง่ายมากๆเลยนะครับ โดยเฉพาะด้านหลังลักษณะการปาดแบบนี้ครับถือว่าดูง่ายมากๆเลยสำหรับ พระสมเด็จวัดปราสาทบุญญาวาสพิมพ์พระประธานปกโพใหญ่นะครับ โอเคนะครับเป็นพระที่ดูง่ายจริงๆนะครับ โอเคนะครับผมได้มาทั้งหมด2องค์ด้วยกันนะครับวันนี้ผมได้มาทั้งหมด2องค์ด้วยกันนะครับ เป็นพระที่ดูง่ายทั้งสององค์นะครับ ซึ่งองค์แรกเนี่ยก็คือพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินปืนแตกนะครับ ที่สร้างพ.ศ. 2528 นะครับ พิมพ์แจกแม่ครัวนานิยมนะครับ ส่วนองค์ที่2นะครับก็คือพระสมเด็จวัดปราสาทบุญญาวาสนะครับ ที่สร้างพ.ศ. 2506 นะครับ พิมพ์พระประธานปกโพใหญ่นะครับ โอเคนะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปดีๆแบบนี้นะครับ ขอให้เพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆแบบนี้อีกนะครับ แต่ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากเช่าบูชาพระเครื่องที่ผมมีอยู่นะครับ ขอให้เพื่อนๆสแกน QR Code ไลน์ทักมาสอบถามได้นะครับ หรือโทรศัพท์มาสอบถามได้ตามเบอร์โทรที่ผมทิ้งไว้ท้ายคลิปนี้นะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ